หอมชื่นใจ ทุกครั้งที่เข้ามาอยู่ในสวนมะพร้าวทุกคน มารู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ใจฟูมากๆเลย เพราะว่าเราได้กลิ่นธรรมชาติกลิ่นแบบ คือมีความหอมจากแบบมะพร้าวสดๆอะทุกคน นั่นแหละ ใครอยากได้ ใครอยากเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวบนเนื้อที่ 100 ตารางวามีอยู่แปลงเดียวนะ รีบมาจับมาจองเลย 100 ตารางวาเพียงแค่ 390,000 บาทเท่านั้นเอง มะพร้าวแน่นๆ จุกๆ แบบนี้เลย ถมดินแล้วมีบ่อน้ำพร้อมสร้างบ้านได้เลย ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะ น้ำไฟทั้งหมดจะเข้าถึงหน้าแปลงนะคะทุกคน นี่เลย ไฟฟ้ากำลังขยายเขตมาอยู่ ช่วงนี้ฝนตกอาจจะช้านิดนึง ที่นี่ตำบลบึงกา3อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเอาแบบเข้าใจง่ายๆ เรียกง่ายๆของคนแถวนี้นะ คือคลองเก้าหนองเสือนั่นเองเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ห่างจากคลองแอนนะ เราขับรถเข้ามาประมาณ 450 เมตร เท่านั้นเอง หรือว่าเราจะมาจากถนนเลียบคลอง9นะคะ ฝั่งตะวันออกก็จะห่างกันอยู่ 550 เมตรนะคะ นี่ ช่วงนี้หน้าฝนต้องเข้าใจกันนะว่า ที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมันอาจจะมีความเฉอะแฉะบ้างอะไรบ้าง แต่รวมๆแล้วตรงนี้ราคาถูกเวอร์มากๆเลย 390,000 บาท 100 ตารางวาโฉนดคุดแดงพร้อมโอนให้เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกัน ไปกันเลยค่ะ นี่คือถนนสาธารณะเป็นถนนธรรมชาติเข้าสวนนะคะ ถนนจะกว้างอยู่ประมาณน่าจะ 4 เมตร 6 เมตรอะไรนี้แหละค่ะ บรรยากาศล้อมไปด้วยสวนมะพร้าวกล้วยนะคะ เป็นสวนธรรมชาติ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะโฉนดคุดแดงนะคะ ทุกคนมีต้นมะพร้าวอยู่ประมาณ 6-7 ต้นนะคะนี่ ลูกแน่นๆจุกๆเลยมีทั้งมะพร้าวเขียวมะพร้าวเหลืองสีทองอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยถมดินแล้วพร้อมที่จะสร้างบ้านได้ 390,000 บาทเท่านั้นเองย้ำนะคะ ที่ดินราคาถูกๆแบบนี้หายากนะทุกคนตรงไปก็จะเป็นสวนนะคะ แล้วก็จะทะลุไปที่ถนนเลียบคลองได้ แต่ว่าหน้าฝนทุกคนถนนมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราขายความจริงนะคะ มาถูกก็ขายถูกมาแพงก็ขายแพงเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ อยู่คนละซอยแต่ว่าเพื่อนบ้านตรงนี้เขาก็จะเข้าอีกซอยหนึ่งส่วนของเราคือเข้าซอยนี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดจริงๆแล้วมีอยู่4ล็อก400 ตารางวา ซึ่งมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ มีอยู่แปลงเดียวที่ขายในราคา 390,000 บาทนะ ตอนนี้นะ เฉพาะคลิปนี้นะ หลังจากนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าราคาเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ ใครสนใจก็รีบเลยค่ะ ที่ดินทั้งหมดคือหันหน้าไปทางทิศเหนือ จากตรงนี้นะคะเราจะไปเสานี้ก็จะห่างกันอยู่ อาจจะหน้ากว้างกันอยู่ประมาณนะคะ 16 เมตร ติดถนนแบบนี้นะคะ ความลึกประมาณ 27 เมตร รวมๆแล้วจะได้เนื้อที่ 100 ตารางวานะคะร้อยรอเรือนี่มาเป๊ะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ มีบ่อน้ำด้านท้ายนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ต้นมะพร้าวพร้อมเก็บพร้อมกินได้เลย ด้านหลังจริงๆที่เราก็ขยับไปอีกนะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นสภาพแบบฝนกำลังตกอยู่ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนสนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะจ๊ะทุกคนให้ชมประมาณนี้ก่อน100 ตารางวาไม่ได้กว้างอะไรมากมายเนาะไม่ต้องเดินเยอะนะคะ นี่มะพร้าวเตรียมออกอีกเต็มเลย ใครที่ได้ซื้อสวนแห่งนี้ไว้นะ บอกได้คำเดียวว่าโชคดีมากๆ เพราะว่า นอกจากราคาที่ถูกแล้วทำเลก็ดีด้วย และที่สำคัญคือน้ำไฟจะเข้ามาถึงหน้าแปลงให้ มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ ไม่ต้องกลัวอย่างน้อยๆเรามีเพื่อนอยู่อาศัยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเองนะคะ ย้ำนะคะทุกคนในราคา 390,000 บาท เรารวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย เนื้อที่ 100 ตารางวา ใครอยากอยู่แบบเป็นชาวสวนและอยากจะมาเป็นเจ้าของสวนรีบมาดูเลยค่ะ ที่ดินราคาถูกๆแบบนี้หายากนะคะ รีบเลยจ้ะการพาชมก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะทุกคนนี่ สวยไหม สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือบรรยากาศดีมากมายืนอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมมากๆเลย มันเหมือนเราทำงานเหนื่อยๆมา พอได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยทุกอย่างมันรู้สึกแบบปรับเปลี่ยนชีวิตให้เราแบบมีความสุขขึ้นมาแบบธรรมชาติทันทีเลย ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของสวนหรือว่าคุณอยากได้ feel แบบนี้รีบมาดูเลยค่ะ เหลือแค่แปลงเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะ